สวัสดีครับนักเรียน เรื่องต่อไปนะครับ ครั้งก่อนเราเรียนเรื่องปริมาตรของพีระมิดไปแล้วใช่ไหมครับ ครั้งนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องพื้นที่ผิวของพีระมิด ทีนี้มารู้จักพื้นที่ผิวกันก่อนนะครับ ปริมาตรนะครับ ปริมาตรคือเหมือนเรามีพีระมิดใช่ไหมปริมาตรคือส่วนที่เราใส่ด้านในนะครับ ส่วนพื้นที่ผิวนะครับก็คือจะเป็นผิวครับเหมือนผิวของคนเราหรือผิวของกล่อง ถ้าเราเคยเห็นกล่องเนาะ กล่องเห็นไหมครับ ด้านที่มันประกอบกันนะครับเขาเรียกพื้นที่ผิว ทีนี้เนี่ยพอเราคลี่รูปพีระมิดนี้ออกมานะครับ ก็จะแบ่งเป็นสีฟ้ากับสีเหลืองเนาะ ทีเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าหน้าของพีระมิดใช่ไหมครับ หรือถ้าเราประกอบกันมันจะเป็นด้านข้างเนาะ ดังนั้นสีฟ้าตรงนี้ครับมี4ส่วนเนี่ยเราจะเรียกว่าพื้นที่ผิวข้าง โอเคไหมครับ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกว่าจงหาพื้นที่ผิวข้าง แปลว่าเขาต้องการหาพื้นที่แค่ข้างๆ คือต้องการหาพื้นที่หน้าของพีระมิด ถูกต้องไหมครับ นี่คือพื้นที่ผิวข้างนะ แต่ถ้าหาพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ผิวทั้งหมด พื้นที่ผิวทั้งหมดก็คือต้องรวมฐานด้วย ฐานจะเป็นสีเหลือง อาจจะเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม ได้หมด ดังนั้นแยกให้ออกนะครับ ถ้าเขาให้หาพื้นที่ผิวข้าง แปลว่าเราจะหาได้จากหน้าของพีระมิด พื้นที่หน้านะครับ แต่ถ้าเราต้องการหาพื้นที่ทั้งหมดเลย พื้นที่ผิวทั้งหมด เราต้องรวมพื้นที่ฐานเข้าไปด้วย โอเคไหมครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมีสูตรเหมือนเดิมครับ หาได้2แบบนะครับ จริงๆไม่ต้องใช้สูตรก็ได้ครับ การหาพื้นที่ผิวข้างคือเรารู้ว่ารูปเนี้ยพื้นที่ผิวข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม4รูปมันเท่ากันใช่ไหมครับ เราหาพื้นที่สามเหลี่ยม1รูปครับ และเอาไปคูณ4ก็ได้ครับ แต่มันจะช้านะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีสูตรสำเร็จให้นะครับ เราบอกว่าถ้าเราต้องการหาพื้นที่ผิวของพีระมิด พื้นที่ผิวของพีระมิดเกิดจากเอาพื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐาน เหมือนที่ครูสอนเมื่อกี้ถูกต้องไหมพื้นที่ผิวทั้งหมดก็คือมีพื้นที่ผิวข้าง และก็มีพื้นที่ฐานด้วย แปลว่าการหาพื้นที่ก็สูตรนี้ครับ พื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐาน แต่พื้นที่ผิวข้างเนี่ยครับ มันจะมีแยกสูตรย่อยออกมา เพราะบางครั้งเนี่ยพื้นที่ผิวข้างที่ครูบอกว่าถ้ามันมี4หน้า เราก็หา1หน้าใช่ไหมแล้วจับไปคูณอะไร จับไปคูณ4ก็ได้ แต่มันช้าใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยบางครั้งโจทย์ถามแค่พื้นที่ผิวข้าง ถ้าโจทย์ถามแค่พื้นที่ผิวข้างนะ ให้เราใช้สูตรนี้ครับ เศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐานคูณสูง แต่นักเรียนโปรดจำครับ พื้นที่ผิวข้างคือสิ่งที่อยู่ด้านข้างมันเอียงใช่ไหม แปลว่าเวลาใช้ความสูงต้องใช้สูงอะไร สูงเอียงนะครับจำไว้นะปริมาตรเราจะใช้สูงตรงเท่านั้น แต่พอเป็นพื้นที่ผิวเราต้องใช้สูงเอียงครับ เนื่องจากพื้นที่ผิวข้างมันอยู่ด้านข้าง มันเอียง ความสูงมันเอียงดังนั้นเนี่ยเราจึงใช้สูงเอียงนะครับ โอเคส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมแต่ละหน้านะครับที่ลากจากจุดยอด ของพีระมิด ลงมาตั้งฉากกับฐานสามเหลี่ยม เราจะเรียกว่าสูงเอียงเนาะ อันนี้เราจะดูกันมาแล้วเนาะ สูงเอียงแต่ละหน้าของพีระมิดมันเท่ากันแน่นอนนะครับหน้าทุกหน้าก็เท่ากันอยู่แล้วเนาะ โอเคไหมครับ อ่ะต่อมาดูโจทย์กันครับ โจทย์ข้อที่1บอกว่า จงหาพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสต่อไปนี้ครับ เขาให้หาแค่ พื้นที่ผิวข้าง ถูกไหมครับ อ่ะเขาให้หาแค่พื้นที่ผิวข้าง แปลว่าเขาไม่ได้ให้หาพื้นที่ทั้งหมด อ่ะทีเนี้ย เขาให้หาพื้นที่ผิวข้างเราก็ต้องกลับไปดูครับ ถ้าเราหาพื้นที่ผิวข้างเฉยๆเราจะหาจากไหน เศษ1/2คูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียงใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็จะบอกว่าถ้าเราจะหาพื้นที่ผิวข้างเนาะ เราจะหาจากเศษ1/2คูณ ความยาวรอบฐาน <coughs> แล้วก็คูณด้วยสูงเอียง แทนลงไปครับ เศษ1/2ความยาวรอบฐานฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวโดยรอบคืออะไรลูก ก็คือ32คูณ4ถูกไหมครับทุกด้านก็เป็น32ไงมี4ด้าน จริงๆก็เอา32บวกกัน4ครั้งก็ได้คูณ4นะครับ ทีนี้สูงเอียงครับปัญหาคือสูงเอียงเรารู้ไหม สูงเอียงคือเส้นนี้ เราไม่รู้ เรารู้แค่สันเนาะสันเป็น34ฐานเป็น32แบ่งครึ่งก็เป็น16แปลว่า เราต้องหาสูงเอียงมาก่อน เราก็จะได้ว่า L กำลัง2หาจากไหนครับ34กำลัง2ลบอะไร34กำลัง2ลบ16ยกกำลัง2 34กำลัง2อะไรครับ1 1 5 6 16 16เป็นอะไร 256คำตอบคือ900ดังนั้นสูงเอียงของเราคือ30หน่วยนะแปลว่า L ก็คือ30นั่นเอง โอเคไหมครับ L ของเรานะครับคือสูงเอียงก็คือ30ข้อนี้เขาไม่ให้สูงเอียงมาเขาให้สันมา หาได้ไหม หาสูงเอียงได้นะครับสูงเอียงเราเป็น30หน่วยครับเราก็คูณด้วย30เข้าไป จัดการตัดทอนครับ2 1 2 2 16จากนั้นเราก็คูณครับ16คูณ4 6 4 24 16 4เป็น64แล้วเอา64เนี่ยไปคูณ30ได้เลยครับ คำตอบคือ 1,900 อะไร20ทีนี้พื้นที่ผิวพื้นที่นะครับจะไม่ใช้หน่วยลูกบาศก์แล้วลูกบาศก์จะใช้กับปริมาตรเนาะส่วนพื้นที่ผิวเราจะใช้อะไรครับ ตาราง แทน นะครับดังนั้นเราก็ตอบละ ได้แล้ว นะครับ ดังนั้น ตอบตรงนี้ตอบตรงนี้นะครับดังนั้น พีระมิดนี้ มีพื้นที่ผิวข้างเท่าไหร่ครับ 1,920 ตาราง หน่วยจบแล้ว ดังนั้นเนี่ยปริมาตรพีระมิดเราจะใช้สูงตรงนะครับแต่พื้นที่ผิวเนี่ย เราจะใช้สูงเอียง ดังนั้นเราก็ไปหาสูงเอียงได้ถ้าเขาไม่บอกมาโอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ